สิบห้า โลลิตรกับ Ford Everest วิ่งได้จริงไหม เดี๋ยวไปดู หลังจากที่เราติดตั้งกล่องไปแล้วเดี๋ยวจะมา test ดูว่ามันจะประหยัดน้ำมันขึ้นจริงไหมเดี๋ยวไปดูกัน เหมือนเดิมฮะ มากับครอบครัว เติมน้ำมันเต็มถังแบบว่า ตัดแล้วก็พอเลยอ่ะ ไม่หยอดนะ ไม่มีหยอดเนี่ยเขากำลังเติมอยู่ อ่า ตัดละที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รถก็บรรทุกแน่นมาก ตอนนี้เมียผมไปนั่งแถวหลังแล้ว เพราะว่าใส่คาร์ซีทสองอันลูกจะนั่งตรงสองเบาะนี้แล้วก็พ่อนั่งข้างในนะฮะ โอเคครับ ของแน่นๆเลยนะฮะ แล้วก็นั่งกันเต็มรถเลย กดค้างเพื่อ reset ปื๊ด โอเค ทุกอย่างศูนย์ศูนย์หมด ตอนนี้กล่องเปิดเป็นโหมดหนึ่งนะครับ นี่มีตัวเลขหนึ่งอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทดลองใช้แค่โหมดหนึ่งพอ อ่ะบรรทุกกันเต็มลำนะฮะ นี่พ่อนั่งอยู่นี่ นี่เด็กแสบสองคนแล้วก็นู่นครับ ผีสิงนั่งอยู่ข้างหลัง ไป ก็จะขับแบบลักษณะเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิม อาทิตย์นี้เพิ่มเติมคือหนักขึ้นเพราะว่าพ่อดัมเบลมาด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า ใส่กล่องแล้วจะประหยัดขึ้นจริงไหม เข้าด่านแป๊บนะครับ ถึงแล้วนะครับ พ่อกำลังเปิดประตูให้อยู่ นี่วิ่งไปทั้งหมด เก้าสิบห้าจุดแปด กิโล ถึงแล้วครับ โอเค เฉลี่ยการเดินทางอันนี้ระบบขึ้นให้ สิบสองจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาในการขับไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆ ความเร็วเฉลี่ยในนี้ขึ้นแค่ เจ็ดสิบแปด แต่ตอนขับจริงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่อยๆ ระยะทางประมาณ เก้าสิบหก กิโลฮะ เดี๋ยวมาดูตอนที่จะไปเติมพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งว่ามันจะประหยัดจริงป่ะเชียบนี่มีไฟข้างรถไว้สำหรับขนของด้วยโคตรเฟี้ยว โอ้โห แน่นๆ อึ๊บ นี่ก็หนักมากนะครับ เพราะว่าในนี้เป็นพัดลมแล้วก็เป็นแบตหลายลูก ผมจะเอามาตัดหญ้าด้วยไง มิวมิว ตัวนี้ก็จะเป็นเซตใหญ่ละ ตัวนี้ก็จะหนักหน่อยเพราะว่าข้างในนี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณเดียเขาจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะฮะ เราจะยกตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแนวตั้งก็ได้ หรือว่าเราจะยกอันนี้เป็นแนวนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นของคุณเดียเขาอ๋อชิบอืมเห็นปะจะอยู่แนวไหนก็ได้ หรือจะเป็นแนวนี้ก็ได้ เดี๋ยวตอนกลับต้องเป็นแนวนี้จะได้ประหยัดที่หน่อย อืม แล้วก็จะเป็นกระเป๋ากล้องผม กระเป๋ากล้องนี่จะหนักมาก มันจะหนักกว่าปกติเยอะมาก เพราะว่ามันได้เลนส์ตัวใหม่มาจะเป็นตัวไอ้นี่ เดี๋ยวอวดหน่อย เนี่ยมันเป็นเลนส์แบบเจ็ดสิบสองร้อยอ่ะ เนี่ย บ้องข้าวหลามอ่ะ เห็นปะแล้วก็จะมีเลนส์ต่างๆ ไมค์เยอะมากในเนี้ย เซตเนี้ยเยอะมาก อืม มีตะกร้าผ้าก็หนักเอาเรื่องเลยฮะ เออ ทั้งตะกร้าผ้าทั้งนม แล้วก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ ก็จะเป็นลำโพง แล้วก็จะมีตะกร้าผ้าอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวพาไปสวัสดีคุณแม่ผมก่อนดีกว่าไหนๆก็ มาถึงนี่กันแล้วนะฮะ แทนแทนแทน สวัสดีครับคุณสมศรี สวัสดีครับ นี่จะเป็นดอกจำปาที่ พ่อกับแม่ปลูกไว้ก็จะเก็บให้แม่ทุกอาทิตย์นะฮะ เปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวผมก็จะนอนห้องนี้กับแม่ทุกอาทิตย์เลยนะฮะ เตรียมตัวออกเดินทางได้
นะ
แปดสิบเจ็ดกิโล
ชี ไป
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 พร้อมยังไปนั่งที่ได้แล้วนี่
ยัง
คนนี้พร้อมไปนั่งบนคาร์ซีทโลกไป
อยู่ไปนั่งที่ปะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้เต็มถังดูก่อน
นะฮูแม่ นะฮูแม่
ทำไมต้องนั่งกับคุณแม่อะคุณแม่หนักมากเลย
ส่งยังแบด
ฮะ ฮะแม่บาย ฮแม่
เป็นอะไร โอ้ยลูก
อ่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ
แก้มหมดแล้วนะเราอ่ะ
โอ้แต่น้ำมันที่นี่น่าจะแพงกว่าที่กรุงเทพเยอะ
พ่อมีอะไรอยู่ด้วยล่ะพ่อ
มีเจ็ดลิตรเท่าไหร่อ่ะ
ครับนี่นะโอเวอร์เริ่มเลยนะเนี่ย
โอ้สามสิบจุดหนึ่งศูนย์ ก็เดี๋ยวเราคำนวณเป็นราคาเท่ากับที่กรุงเทพแล้วกัน
อาหารปลา
บีเจ็ดเต็มถังไม่ไม่ต้องหยอดนะตัดตัดแล้วพอเลย
เงียบสงบ
มาดูกันว่าใช้กี่กิโล ไม่ใช้กี่ลิตร
เย้เฮ้พี่สาวตรงนั้นน่ะมานั่งเรือกับผม
ตอนนี้วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าจุดหกกิโลนะฮะสามร้อยเป๊ะ เก้าจุดเก้าเก้า หรือว่าสิบลิตร เอ้าบอกว่าไม่ต้องหยอดโถเอ้ย ไม่ไม่ไม่ต้องหยอดเยอะ โอนได้ไหมครับ
แล้วแต่ลูกค้าไม่บัตรสมาชิกไหม
ไม่มีครับ เนี่ยเขาหยอดไปยี่สิบตอนแรกมันสามร้อยนี่ต้องบอกก่อน สาบอกแล้วนะว่าไม่ต้องหยอด น้ำมันที่ เก้าจุดเก้า ลิตรในระยะทาง หนึ่งร้อยห้าจุดหก อ่าถ้าตีเป็นค่าน้ำมันก็เมื่อกี้มันสามร้อยถ้วนเลยอะ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็จะตกประมาณสองร้อยเก้าสิบ ดูว่ากินน้ำมันกว่าเดิมไหมเพราะว่าคืนเหยียบหนักอยู่เหมือนกันนะ
ไอ ให้อยู่ไหน ไอให้อยู่ไหน
หนึ่ง ร้อยห้าจุด
ไอให้อยู่ไหน
หก หารเก้าจุดเก้าลิตร
ให้อยู่ไหน ไอ
สิบจุดหกโอ้ย
ไอ
เหยียบหนักไปหน่อยซดว่ะ
ให้อยู่นี่
หรือไม่ก็ต้องเป็นสามร้อยหาร หนึ่งร้อยห้าจุดหก
นี่
โอ้ สองจุดแปด
ไอให้
เฉลี่ยตอนนี้ตกประมาณ
ไอ
โลละ สองจุดแปด เดี๋ยวเราจะมา reset แล้วก็ test ใหม่อีกทีนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลองขับดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าขับแบบธรรมธรรมดาหรือว่าขับแบบโหด แต่อันที่ test ล่าสุดเนี่ยร้อยกว่าโลเนี่ยคือขับแบบโหดนะ อันนี้จะลองขับธรรมดาแล้วก็รถเบา ไม่รู้ว่าธรรมดาจริงป่ะเดี๋ยวต้องดูตอนที่วิ่งครบสักร้อยกิโลแล้วกัน
ตื่นถึงแล้วมีรถไฟด้วย
มีรถไฟด้วย โคตรเท่โอ้โห
ไปไหม โอ๊ย
อุ้ยมีแกะด้วยอ่ะมีให้อาหารปลาด้วยดูดิ นั่นน่ะ นั่นน่ะเขาให้อาหารปลาคาร์ฟอยู่อ่ะจิ๋วให้อาหารปลาคาร์ฟป่ะเอานมไปให้ปลาคาร์ฟกันเถอะ เฮ้ยอันนี้มันของจิ๋วนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ ระยะทางกี่กิโลครับเจ็ดสิบสาม จากปั๊มนะเจ็ดสิบสามจากบ้านนะแปดสิบเอ็ด
ไปแล้ว
ไปไป
ไปทุกคน เตรียมตัวเดี๋ยวเราจะไปตะลุย กันดีกว่า ฮ่าง่วงวะ อันนี้คืออาหารนกนะอันนี้คืออาหารกระต่ายอันนี้คือข้าวโพดของกระต่าย มันน่าเออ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 เอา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  อืมมาเดี๋ยวพ่อป้อนให้
เลย
โอ้ยตัวนี้มั่งตัวนี้มั่งมา อย่าแย่งกันดี เพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันดิ เฮ้ยให้หมดเลยเหรอจิ๋ว เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยได้ด้วยเหรอ ได้เหรอเนี้ย
น่าสวยจังเลย
ไม่น่ากลัว
น่ารักจังเลยต้องพูดว่าน่ารักจังเลยอันนี้เครื่องสั่น โอ้โหมันดูดแรงมากเลยอะ
โอ้
จับให้แน่นนะ
ล้อมรอบเพียบเลยอ่ะ
จิ๋วเร็วจิ๋วใส่ลงไปเร็ว
โอ้โห
จับขวดนมให้แน่นนะทุกคน ตัวมันใหญ่มาก
สอง ตอนนี้ทำน้ำก็เลยแสง
โอ้โหโอ้โห
มึงแล้ว
โอ้โห เอ้าขวดจิ๋วไปนู่นแล้วอะพ่อไม่เห็นโทษที จิ๋วมาเอาเอ้าของคุณก็หลุดเหรอนะจับดีๆตัวมันใหญ่
ไม่ตัว
หน้าตัวไหม
ไม่ตัว
อ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยจับอ่ะ โอ้โหหู ปลาช่อนอเมซอนของจริง โอ้โคตรใหญ่เลยนะคุณ ดูดิ
เธอเธอเธอเดี๋ยวเขาคิดว่าลูกเป็นอาหาร
มันเป็นไง
จัว
น่ากลัว
ไม่มา ป้าไม่มากินไอติมมา
เธอเขาต้องเฝ้า ไม่ต้องเฝ้าใช่ไหมคะให้ได้เลย
ขอกินได้แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยเสื้อผ้าเลอะ
อย่าให้เสื้อผ้าเลอะนะ อืม ยังเป็นระเบิดเลยอ่ะ หลบเร็ว อุ้ยยังเลยใจเย็นดิ เฮ้ยกินโหดมาก เออเฮ้ยเฮ้ยขับเองเลยว่าขับให้พ่อนั่งได้แล้วว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเลี้ยวดีๆดิเอาเลี้ยวดิทำไมไม่เลี้ยวเลี้ยวดิ โอ้ยเลี้ยวอย่าให้ชนดิ นั่นคุณ เลี้ยวให้ดีดิเอ้ย <laughs> เอาเลี้ยวเลี้ยวดิฟดิฟ อืม อุ้ยเบาะหลุดเหรอเนี่ย เดี๋ยวพ่อโอ้โห
โคตรเท่เลยครับ
ไปเร็วเราจะเข้าป่ากันแล้วนะคุณ ในนี้จะมีไดโนเสาร์หรือเปล่ามันเหมือนมันเหมือนในการ์ตูนที่เป็นไดโนเสาร์เลยป่ะ มันขับรถแบบนี้เข้าป่า เออเออ เฮ้ย กระต่ายเพียบเลย มันมันแอบนอนอยู่ตรงนี้กันนี่เอง เฮ้ยมีน้ำตกด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีข้าวมันไฟอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่ข้างในใต้นี้เป็นถ้ำรถไฟนะเนี่ย เฮ้ยนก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  โอ้จับให้ดีเถอะ ไอ้คุณจับอันนี้ไว้ โอ้โอ้
นี่ของจริงเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตรงนี้ทางเริ่มเละทางเริ่มเละเราต้องหลบ เราต้องหลบ
ทางกระจก
โอ้ ได้เวลาเติมน้ำมันแล้ว บี เจ็ด เต็มถังแต่ว่าไม่ต้องหยอดนะตัดแล้วพอเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดกิโล สามร้อยเจ็ดสิบสองบาท มันสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท แต่มันได้น้ำมันสิบสองจุดสามห้า
พี่มันเต็มแล้วอ่ะ
อ่ะพอแล้วแค่นั้นแหละ
พอแล้วนะ
วิ่งไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดคิดเล่นๆก่อน เท่าไหร่นะ สิบสองจุดสามห้า ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด อุ้ย สิบสามจุดเก้า สิบสี่โลลิตรเนี่ย ประหยัดเว้ย หรือว่าหารผิดวะ สามร้อยเจ็ดสิบหาร หนึ่งเจ็ดสองจุดแปด เฮ้ย มันได้สิบสี่โลลิตร ก็ใช่เนี่ย เนี่ยตก สองจุดหนึ่ง บาท จากจากที่มัน สองจุดห้า บาท เอ้ย สองจุดแปด อ่ะ เหลือ สองจุดหนึ่ง แสดงว่าประหยัด ประหยัดกว่าเดิมประมาณโอ้ย กิโลละ สี่สิบห้าสิบ สตางค์เนี่ย หมายความว่าประหยัดขึ้นประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรต่อ สี่สิบ สตางค์ อาตีว่า ห้าสิบ สตางค์ วิ่งร้อยโลก็ประหยัดไป ห้าสิบบาท วิ่งสองร้อยโลก็ประหยัดไปร้อยหนึ่งโอ้ถือว่าคุ้มนะ อ่ะ อันนี้คือการขับแบบธรรมดา ก็คือขับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่ไอ้เมื่อเช้าที่ไปเติมอ่ะ อันนั้นนะขับ เมื่อคืนเราขับหนักเลย
ร้อยยี่
ร้อยยี่ร้อยสามโดยประมาณ แล้วก็น้ำหนักเยอะด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าท้ายมันยุบยุบเลย เมื่อวานเนี่ยหนักจริง อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมดสอง อันนี้เราเทสในข้อมูลการเดินทางที่สองนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าโหมดสองเนี่ยประหยัดกว่าหรือกินกว่า โห ถ้ามันประหยัดต่ำกว่าสองบาทได้นี่ก็ต้องโดนแล้วนะครับกล่อง อ่ะ โอเค ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วครับสำหรับโหมดสอง ประมาณ แปดสิบ กิโลกับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ตอนนี้ค่าเฉลี่ยขึ้นประหยัดมากเท่าที่เคยขับมาเลยอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะฮะ อืม เพราะปกติไม่ไม่ขนาดเนี้ย โอเค แต่ว่าเดี๋ยวต้องสตาร์ทให้มันกินน้ำมันเล่นๆไปก่อนเพราะว่า เด็กๆยังไม่ตื่นนะฮะ เดี๋ยวต้องอุ้มขึ้นไป โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็เดี๋ยวจะไปเติม น้ำมันแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับโหมดสอง สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม ก็จะบอกว่าเช้าวันใหม่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าสายแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปเติมน้ำมันจริงๆดูนะครับว่า สรุปแล้วไอ้โหมดสองเนี่ย มันจะประหยัดกว่าโหมดหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ามันจะ กินกว่าโหมดหนึ่ง หรือว่าจะกินกว่ารถเดิมเลย อ่า เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าตอนนี้คร่าวๆผลสรุปแล้วก็คือ โอเค โหมดหนึ่งประหยัดกว่าเดิม สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล อืม ก็คูณไป ถ้าตีเป็นกลมๆ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลก็ อย่างที่บอกครับ หนึ่งร้อยโลก็ ห้าสิบบาท อ่า ถ้าพันโลก็ห้าร้อย หมื่นโลก็ห้าพัน แสนโลก็ห้าหมื่น รถเราส่วนมากก็จะวิ่ง ถ้าบ้านผมก็ประมาณแสนโลเนี่ยแหละ ก็ประหยัดไปได้ห้าหมื่น บางคนบอกอุ้ยติดตั้งกล่องก็หมื่นสองหมื่นรุ่นนี้นะ รุ่นอื่นไม่ถึงหรอก นะแต่ว่าถ้าสมมติประหยัดไปแค่ห้าหมื่นต้องวิ่งหนึ่งแสนโลมันก็โอ้โหกว่าจะคุ้มไม่เอาดีกว่าไม่ติดดีกว่า แล้วแต่ครับเพราะว่า มันไม่ได้แค่ประหยัดไงนึกออกไหมแค่ผมขับเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นแล้ว มันเบาขึ้นแล้ว เออ แล้วแล้วจะไปกังวลทำไมผมบอกตรงนะ ต่อให้มันกินน้ำมันเท่าเดิมนะ ผมก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่ารถมันวิ่งดีขึ้นแล้วอะนึกออกไหมในเมื่อรถมันวิ่งดีขับลื่น เนี่ยคือความต้องการของผมแต่ความต้องการของบางคนเขาต้องการประหยัดผมก็เลยทำมุมประหยัดให้ดูด้วยว่าเฮ้ยมันประหยัดนะเพราะไอ้ใส่ไปจูนไปเนี่ยมันแรงขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าคุณจะมี limit ในการจูนแค่ไหนอันนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนในการจูนนะครับเพราะว่า ทุกคนสามารถจูนได้ลูกค้ายังจูนเองได้เลยนะแต่ว่าความรู้ความเข้าใจของมันเนี่ย มันมันลึกซึ้งมันมันไม่ลึกซึ้งหรอกมัน มันต้องมีความรู้ในในจุดๆนั้นอย่างสมมติสมมติคุณทำงานหน้าที่หนึ่ง ผมจะไม่สามารถรู้รายละเอียดในงานของคุณได้โอเคถึงปั๊มแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้ว เนี่ยขับรถติดตัวเลขเฉลี่ยมันก็ลดลงหมดเลยจาก สิบสี่จุดแปด ก็เหลือ สิบสี่จุดศูนย์ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาเติมไปพร้อมๆกันนะครับ อ้าวมีป่ะเนี่ย บี เจ็ด ช่องสุดท้ายเลย ไม่กินกว่าเดิมก็ก็ดีใจแล้วเอาเท่าเดิมก็ดีใจแล้ว แต่โหมดหนึ่งอะประหยัดขึ้นแน่นอนวิ่งไปทั้งหมด แปดสิบจุดเจ็ด กิโลนะครับโหมดสอง เอาเต็มถังนะครับแต่ว่าตัดตัดแล้วพอเลยไม่ต้องไม่ต้อง ครับไม่ต้องต่อนะ บอกเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะหยอดให้ไงแบบแปะปุ๊บแล้วก็ ไหลไปอีกยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทเลยเนี่ย คือหลักๆอะผมไม่อยากให้ไหล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทจุดสามห้าบาท เดี๋ยวกลับไปใช้โหมดหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่ได้เฉลี่ยเราเลยยังไม่รู้ว่าไหนประหยัดกว่า แต่ว่าโหมดหนึ่งกำลังดีโหมดสองไว้ซิ่งว่างบางครั้ง อ่ะเดี๋ยวเรา จอดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันให้คนอื่นเติมน้ำมันก่อนนะ หารเลยดีกว่า หารเลยดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามห้า หาร แปดสิบจุดเจ็ด โลละสองบาทห้า น้ำมัน ห้าจุดเก้า วิ่ง แปดสิบจุดเจ็ด แปดสิบจุดเจ็ด หาร ห้าจุดเก้าห้า สิบสามจุดห้า โลลิตร โหมดสองกินน้ำมันกว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าระยะทางมันสั้น ระยะทางสั้นหมายความว่าปกติผมจะวัดอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยกิโลอะ แต่ถ้าตีว่า สิบสามจุดห้า โลลิตร นี่ก็ประหยัดนะ ตอนรถเดิมๆนี่ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรนะ ผมบอกก่อน มันเป็นอะไรที่แบบว่ากินกว่านี้เยอะ ผมก็เลยมองว่าอันนี้ประหยัดละ เฮ้ย หรือว่าเป็นอย่างนี้วะ เรื่องน้ำหนักในการบรรทุกด้วย เพราะว่าไอตอนที่ผมใช้โหมดหนึ่งอะ น้ำหนักเบาเพราะว่าพ่อผมไม่ได้ไปด้วย แต่ตอนกลับเมื่อคืนเนี่ยคือพ่อผมกลับมาด้วยไง แล้วก็จะมีพวก ของที่ขนกลับมาอีกประมาณสิบโลอย่างเงี้ย พวกเสื้อผ้าพวกอะไรแบบเนี้ย ประมาณสิบโลก็รวมๆกันก็เพิ่มมาอีกเกือบร้อยโล ก็มีส่วน แล้วเราจะสรุปได้ยังไงว่าโหมดไหนประหยัดกว่า ต้องลองใช้เอง แล้วก็ถ้าจะเทียบก็ต้องเทียบให้ชัดเอง ผมบอกไว้ก่อนนะ ในขณะที่ผม test อะไรพวกนี้อยู่ ผมไม่ได้เปิดไอ้คันเร่งไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนที่เท้าเบาอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ แต่ว่าถ้าอย่างเวลไฟผมต้องใส่ แต่อันเนี้ย ผมก็อยากจะเปิดแหละ แต่ว่าผมอยากจะ test ให้ก่อนอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่มีก็ได้ แต่มีแม่งก็ครบครัน แอปเอิบอะไรแบบเนี้ย อ่ะ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่า ยังไงก็ใส่กล่องประหยัดกว่า เพราะว่าบรรทุกไปบรรทุกกลับเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ประหยัดกว่า ลองไปดูคลิปแรกๆที่ผมซื้อรถมาใหม่ๆดู ผมไม่ได้ test แค่อาทิตย์เดียวนะ ผม test หลายครั้งนะว่ามันจะกินน้ำมันประมาณไหน ผมก็จำไม่ได้ว่ะ ผมจำได้ว่าประมาณ สิบเอ็ด แปด หรือ สิบเอ็ด ต้น หรือ สิบสอง ต้นเนี่ยแหละ เดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นภาพให้ดูว่ามันกินน้ำมันแค่ไหน เนี่ยโลละสองบาทห้าสิบก็ไม่แพงนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าหาร สิบสามจุดเก้า สิบเอ็ดจุดแปด โลลิตร ถือว่าประหยัดนะ เฮ้ย ในนี้มันให้ไว้ สิบสองจุดสอง แสดงว่าใกล้เคียงนะเนี่ย แล้วเราสตาร์ทจอดนานด้วยไง ให้เด็กๆ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า สิบแปด ลิตร สรุปแล้วตก สิบเอ็ดจุดสองห้า ก็จะตกราคาประมาณ โลละสองบาทหกสิบสตางค์ อันนี้คือไม่ได้ติดตั้งกล่องนะ อันนี้คือเดิมๆทุกอย่างแบบโรงงานเลยนะ ที่เราไปทดสอบเนี่ย เราทดสอบทั้งขาไปขากลับ เป็นกองคนละตัวกันสลับกัน ก็จะตกประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง ถึง สิบเอ็ดจุดห้า คือ ถ้าเอาตรงๆก็ใกล้เคียงกันมากเลย ใกล้เคียงกันมาก แยกไม่ออกเลยว่ามันกินกว่าหรือประหยัดกว่า ถ้าจะเอาว่าใส่กองตัวนี้แล้วประหยัดผม ผม ผมบอกไม่ได้ว่าว่ามันจะประหยัดขึ้น แต่สิ่งที่ผมบอกได้เลยก็คือความรู้สึกแรกที่ขับเลยก็คือแม่ง มันเบาเท้าอ่ะ มันแตะแล้วแบบมันรู้สึกแบบ ปื๊ดป๊าดอะไรแบบเนี้ย เออ อ่าแต่ผมบอกก่อนถ้าเอาความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ต่อให้แม่งไม่ประหยัดน้ำมันสำหรับผมผมผมพอแล้ว สำหรับผมนะแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้คนอื่นอาจจะต้องการแบบประหยัดก็อันนั้นแล้วแต่นะครับ ก็ต้องลองไปใช้กันดูว่าคุณน่ะขับโหมดหนึ่งหรือว่าโหมดสอง ประหยัดกว่ากันอ่าแต่สำหรับผม เพิ่งลองแค่สองครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าโหมดหนึ่งประหยัดกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วเอ่อโหมดสองอาจจะประหยัดกว่าก็เป็นไปได้แต่ว่าการวัดทั้งสองครั้งมันไม่ได้แน่นอนเป๊ะๆอืม โอเคผมถึงอู่แล้วเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนจะได้เอารถไปจอด โอเคแล้ว น้องฟิล์มมาช่วยเอาของลงแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ละคนอะ ความต้องการไม่เหมือนกันบางคนต้องการแบบว่าเฮ้ยรถมันอืดอยากได้ช่วงต้นหน่อยเพราะว่า ข้อเสียของ ตัว Ford เลยเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยมันไม่หนักมันไปหนักท้าย อ่า ถ้าคุณต้องการแก้ โจทย์นั้น มีโจทย์นี้ให้ผมนะว่ามันอืดเนี่ย กล่อง ที่ผมทำเนี่ยชุดนี้คือคำตอบ อ่า ส่วนความประหยัดคือผลพลอยได้ของคุณแล้วกัน อ่า แต่ถ้าคนที่ต้องการความประหยัด ชุดนี้คือคำตอบ แต่ความแรงคือผลพลอยได้ของคุณแล้วกัน ผมจะอธิบายยังไงอะในเมื่อมันมาด้วยกันอะ ถูกไหม อ่าแต่ถ้าคุณเป็นคนตีนหนักเลยใส่ไปแล้วช่างแม่งกินน้ำมันกว่าเดิมอีกโหอันนั้นอันนั้นต้องดูว่าคุณสนุกไปกับมันจนเกินไปหรือเปล่า คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าความประหยัดคืออะไรอะ ความประหยัด ก็คือการกินน้อยเหรอถ้ากินน้อยแสดงว่ารถก็ต้องอืดลงสิแต่เนี่ยรถมันวิ่งขึ้นแต่ทำไมถึงประหยัดน้ำมันขึ้นมันมีเหตุผลอยู่ก็คือเมื่อรถลอยตัวแล้วเนี่ยเราใช้น้ำหนักเท้าลดลงพอเราใช้น้ำหนักเท้าลดลงเนี่ยเท่ากับว่า เราก็ไม่ได้ไปเค้นอะไรเครื่องมากมายเลย อ่ามันก็เลยทำให้ประหยัดขึ้นแค่นี้ หลักการมีแค่นี้ แต่ แล้วทำไมช่างถึงจูนให้ประหยัดมากประหยัดน้อยได้ล่ะ อ๋อมันอยู่ที่ตีนคุณด้วยครับถ้าสมมติคุณไม่สามารถคุมตีนคุณได้ผมก็ต้องคุมตีนคุณแล้วล่ะ อะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะว่าใส่กล่องแล้วประหยัดขึ้น อ่า แต่ว่าประหยัดมากน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่ความคิดเห็นของคนนะครับว่าผมวิ่งระยะทางประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือผมให้ดูแบบเรียวๆสดๆเลยอะ ไม่มีการ แบบว่าเฮ้ยเซ็ตขึ้นมาเพราะว่าตัวเลขไมล์นี่เป็นดิจิตอลด้วยแม่งหลอกลวงกันไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกไหม อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนแล้วกัน โอเคนะฮะก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะลองรถก่อน นะ สำหรับ อี พี ต่อไป เอ๊ ในเมื่อรถแม่งประหยัดแล้วอะในเมื่อรถแม่งแรงแล้วอะ อี พี ต่อไปควรจะเป็นอะไรดีวะ มันก็ต้องหล่อแล้วป่ะ อ่าแล้วมันจะไปหล่อทรงไหนเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าอะไรวะ มันต้องทรงสุลต่านหรือเปล่าเพราะว่ารุ่นนี้เขาก็ฮิตสุลต่านกันใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าผมจะไป เขาเรียกอะไรแนวสุลต่านหรือว่าแนวไหน อ่าเดี๋ยวก็รอดูกันยังไงก็ฝากติดตามอ้วนจูเนอร์ด้วยนะฮะบอกไว้ก่อนว่า อยากเฟี้ยวแต่ไม่อยากเหมือนใครบาย